หลังจากที่มื้อเฮามื้อนั้นเราไปงานบวงสรวงแม่นบ่
จ้า
ครับผม
ไปงานบวงสรวงมันสิมีนางรำไปรำหลายเดะ
เออ
นางรำไปรำหลายบัดนี้
จ้า
นางรำผู้หนึ่งน่ะเป็นสาวน้อยอยู่
ครับ
อื
อายุสิบกว่าปีนี่ล่ะ
ม
มารำแล้วแล้วเพิ่นละกลับไปบ้าน
ค่ะ
กลับไปบ้าน ปู่ล่ะนำไปเข้าฝัน
โอ
เออ
นำไป้เข้าฝันนางรำคนนั้นน่ะ
ครับ
หยับเข้ามาอีกจักหน่อยแหน่เจ๊ยา
ฝันไปบอก
บาดนี้ฝันว่าจั่งใด
ว่าอั่น เพิ่นถามว่าเป็นผู้ผู้ชายบ่แม่นเป็นผู้ชายว่าซั้นว่า
เออ
เป็นผู้เฒ่ามีอายุแหน่แล้วล่ะว่าซั้น
เออ
เพิ่นล่ะไปบอกเลขนางรำแปดแปดพะนะ
88
แม่น
อุ๊ย
เขาเจ้าถูกจั่งว่า
เขาถูกจักแสน
บอกหลายแหม ฮ้วยถูกหลายแสนอยู่เด้อสี่ห้าแสนพู้นน่ะ
ป๊าด
แต่
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ตัดไว้ก็ได้
สู่คนเนาะค่ะเนาะ
เอาน้อยน้อยก็ได้
มื้อนี้มาเจอเจ๊ยาลูกสาวแม่ปันเนาะค่ะเนาะ
เอาทางใดไป เออเอาโอเค เอาไว้ก็ได้
ลูกสาวแม่ปัน แต่ว่ามื้อนั้นเราไปนั่นเลขแม่ปันบ่เข้าเดะเนาะ
แม่นเลขเลาบ่เข้า
เลขแม่ปันบ่เข้าแต่ว่าเลข อั่น อยู่ในงานที่ว่าไปบวงสรวงน่ะแตกสามตัวบ่เจ๊
แม่น
แตกจั่งใดผู้ใดเว้าให้ฟังแหน่
แตกสามตัว อันอ่อนเราล่ะบ่ได้ยินนำเพิ่นแหม
ป๊า ดสะออนแท้
บัดเลขออกแล้วบัดนี้เขาเจ้ากว่าสิได้ยินว่าติ
ว่า เออ
ครับ
ยายอยู่บ้านนั่นล่ะบ้านปู่คำพองนั่นล่ะแม่ป้านั่นน่ะโทรมาเว้าสู่อั่นยายอยู่เรือนฟังโทรมาเว้าสู่ยายปานฟังว่า
จ้า โอ้ เออ
เขาเจ้าถูกเลขหลาย ปู่นำไปบอกแปดแปดนั่นน่ะ
เออ โอ
ครับ
เพิ่นก็เลยกลับ้มารำบวงสรวง แบบว่าบ่ได้มีพิธีรีตองอิหยังใหญ่มากมายคือมารำถวายปู่ว่าเจ้าของน่ะถูกเลขนำปู่
เออๆ อื
มารำ
ม
บ่ได้จัดบายศรีอิหยังยากดอกคือมาแล้วก็รำผู้มาผู้ผู้มารำนั่นน่ะ
เออเพิ่นถูกจักแสนผู้มารำ ค่ะ
ถูกสองแสนแล้วก็หมู่แม่เพิ่นหมู่ญาติพี่น้องเพิ่นน่ะมานำกันตั้งหลายคน
เออ
เออ ถูกจักแสน
ฮ้วยรวมแล้วเป็นแปล้านพู้นแหล้ว
โอ
โอ้
้
เออ เขาเจ้าได้หั้นน่ะ
เพิ่นได้ต่องวดไปน้องวดนี้
เอ้า อั่น เพิ่นมีเลขในใจอยู่เดะ
ครับ
บ่
นางนางที่มารำนั่นล่ะ
อืม
เออ
ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิมีเซนส์อิหยังบ่เนาะ
ครับผม
อืม
อันนี้เป็นความเชื่อของเพิ่นก็
ค่ะ
พิจารณาเบิ่งเนาะผู้เบิ่งเนาะ
จ้าแม่น
ครับ
เลาน่ะ มันผุดขึ้นมาในตัวเลาในอันนั้นเลานั่นว่า
หือ
แปดหนึ่งเก้าพะนะ
ตัวใดเกาะ
แปดหนึ่งเก้า
819 เขาว่า
แม่น
โอ
อันนี้คือเขาชอบส่วน้ตัวใช่ไหมเจ๊?
แม่น อันนี้เป็นเลขมักส่วนตัว
แต่ปู่คำพองนี่ยังไม่บอก
แม่น
อืม
แต่ว่าเราก็ท่ารอเบิ่งอีกก่อน
เดี๋ยวให้พี่ยาตามให้หน่อยนะครับนะ
แม่นแม่นเดี๋ยวสิตามให้
เออ ๆเจ๊ยาเลยตามให้
อันนี้เป็นเลข อันนี้เป็นเลขส่วนตัวของนางรำที่ว่านางรำมัก
ครับ อื มปกปกติปู่คำพองเนี่ยจะมาเข้าแม่จำหรือว่าอะไรเนี่ยเนาะแต่รอบนี้ไปเข้านางรำ
แม่นมาเข้าแม่จ้ำ ไปเข้านางรำ
นางรำเลยได้แปดแปด
แม่นนางรำได้แปดแปด
ครับงวดนี้เลขชอบของนางรำคือตัวไหนนะครับ
แปดหนึ่งเก้า
แปดหนึ่งเก้า
แม่นแม่นื
อ ม
นางรำน่ะ
แปดหนึ่งเก้านะครับ
เป็นเลขมักส่วนตัวของนางรำเนาะ
ทีนี้แล้วจะให้พี่ยาเป็นคนเป็นสื่อกลางสะพานบุญตามให้นะครับพี่ยาเนี่ยเป็นลูกสาวของแม่ปัน
แม่นจ้า
นะครับ แม่ปันปู่คำพอง
จ้า
ผมก็นึกว่าปู่คำพองคงไม่ให้เรามั้งโอ้ที่ไหนได้ไปไปสิงนางรำ
เออแม่น
โอ
เข้านางรำพู้น
้ ครับ อืม
ตัวใดก็นั่งรำให้เฮา
แปดหนึ่งเก้า
ครับ
หือ
แปดหนึ่งเก้า
แปดหนึ่งเก้า
เออ ที่ว่านางรำให้นั่นน่ะแปดหนึ่งเก้า
บ่
ครับ
แปดหนึ่งเก้าขีดหูยินผิดติบ่หัน
แปดหนึ่งเก้า
อืม
เออ
แปดหนึ่งเก้าเนาะเฮาก็มาขยายเนาะแปดหนึ่งหนึ่งเก้า
แม่น
แปดเก้า
แปดเก้า
แปดเก้าอุ้ยกลับหัวนำแน่ล่ะ
อย่าลืมแปดเก้าเด้อ
ฮะ
อย่าลืมแปดเก้าแปดหกเด้อ
เออ ลืมได้ล่ะ
มักบ่ครับ
แปดเก้า เออมัก
เอา
พี่ยามักใช่ไหมเนี่ย
มัก มัก
โอ
มันต้องปีนหัว
้
มักแปดเก้ากับแปดหก
เด้ อืม
มักแปดเก้ากับแปดหก
อันนี้มักส่วนตัวเนาะ
ค่ะ อัน
แสดงว่าปู่คำพองนี่ท่านก็แม่นเหมือนกันเนาะ
แม่นเนาะโอ
แม่นมื้อนั้น
อืม
๊ย
นางรำมีหลายคนอยู่เดะ
แม่น
ไปสิงผู้ใดล่ะ โอ๊ย ไปเข้าฝันผู้ใดล่ะ
อั่น ไปเข้าฝันนางรำ อั่น เป็นสาวส่ำน้อยอยู่ดอก
ครับ
แต่บ่รู้ว่าเราสิได้สัมภาษณ์นางนั้นบ่
อืม
แต่ว่ามื้อ
อ่า
อืม
นั้นไปสัมภาษณ์ อั่น นางรำคนหนึ่งน่ะเกือบบ่ได้สามตัวแตก
หึ
เออ
เพิ่นบอกสามเจ็ดแปด
โอ
เพิ่นบอกตัวใด้
นางรำนั่นน่ะ
ย
เกาะอีกนางรำผู้หนึ่งน่ะ
สามเจ็ดแปด
สามเจ็ดแปด
มันออกสามแปดแปด
มันออกสามแปดแปด
อื
เกือบสามตัวเนาะ
เออ ยังว่าเกือบสามตัว
ม ค่ะ
นางรำที่เราไปสัมภาษณ์มื้อนั้นนะ
ค่ะ
ครับ
โอ
เขาเจ้ามารำในงานน่ะ
้แสดง
บ่รู้ว่านางรำคนนี้วะนะ
ค่ะ โอ
อืม้
แต่ว่าสะออนผู้ อั่น นางรำไปได้ผู้ละแสนสองแสนเนี่ย
แม่น
หลายสุดนี่เกือบล้านเลยเหรอครับ
แม่น
ป๊าด เรา เราติดต่อเพิ่นได้บ่เจ้
ก็สิติด ติด ติดต่อผ่านทางยายทางพู้นแหล้ว
โอ้ เพิ่นสิมาเว้าสู่หมู่ในวัดฟัง
เพิ่นสิมาเว้าสู่ฟัง แม่น
หรือไม่ก็ให้พี่ยาตามให้
อ๋อ จ้า
เออ ๆ
เนาะ
ให้พี่ญาล่ะตามให้เพราะว่าเราบ่รู้จักเพิ่นเดะ
ครับ
แม่นแม่น
เพิ่นสิมา อั่น บอกคนในวัด แต่ว่ายายเลาก็ไปวัดประจำ
แม่น แม่น
อืม แต่ว่าเลขมักเพิ่นนี่มักแบบใดเกาะค่ะ
เลขมักคือมักส่วนตัวของเพิ่นนั่นล่ะแปดหนึ่งเก้านั่นน่ะ
อืม
ก็ลองลองเบิ่ง
ค่ะ เป็นมักส่วนตัวแสดงว่าเลาก็สิได้เลขมาคือกัน ได้ฝันมาคือกันเนาะเลขชุดนี้ก็ได้
เออ แม่น เออ
อันนี้เป็นแนวทาง
หรือว่าแม่นสิปู่มาบอกก็บ่รู้เนาะ อันนี้เพิ่นก็เว้าว่าเป็น
เออ เราบ่ได้ไปเบิ่งมื้อบวงสรวงเดะ
แม่น
มื้อเพิ่นมาแก้น่ะ
มื้อมื้อ มื้อเพิ่นมาแก้น่ะเราบ่ได้ไป
หรือสิเป็นเลขธูปเลาบ่ เลาจุดธูปบ่
บ่แม่นนะถ้า ถ้าเลขธูปนี่ก็ต้อง อั่น เห็นหมด
อื
อันนี้นางรำน่ะบอกว่าคือมักส่วนตัว
ม มักส่วนตัวแปดหนึ่งเก้า
เออ แม่นแม่น
กลับหัวนำ
กลับหัวนำ
เป็นแปดหนึ่งหก
แม่นแม่น
ยกให้แน่ล่ะ เอานี่สิรอติดตามอยู่เด้อนางรำอันของเกยา
จ้า
นางรำปู่คำพอง
นางรำ นางรำปู่คำพอง
เออเพิ่นเพิ่นไปฝันเอา
อื ม
เพิ่นไปฝัน
หลังจาก
ปู่นำไปเข้าฝัน
เออ หลังจากบวงสรวงเนาะ
88 ใช่ไหมครับ?
88 ได้ 88
ได้แปดแปดอุ้ยแขนแขน
โอ้โฮผมก็นึกว่า
บ่ได้หลวงได้หลาย
เลขปู่คำพองไม่เข้า
อืม
เอาที่ไหนได้โอ้โฮ
เออ
ไปเข้า
เข้าแหม
เลขนางรำ
ไปเข้า
มันหลายคนเนาะเราบ่ได้นำแหมมื้อนั้นน่ะเออ
ใช่ ๆ ๆ
นางรำหลายแรงอีหลี
เอาเจ๊ยกมาทั้งพี่ในจักบาทวะนี่
นางรำหลายแรงมื้อนั้น
อืมค่ะนางรำหลายคนแต่ว่ามีนางรำผู้หนึ่งคนบ้านนั่นบ่จ้า
คนบ้านดุง
คนบ้านดุงพุ่นน่ะป๊าดบ้านดุงคือหมานแต่
แม่นคนบ้านดุงพู้นเดะ เออ บ้านดุงหมานเดะว่างหั้นน่ะ
เออบ้านดุงหมานคักว่างั้นนี่สุดยอดเลยค่ะ พี่น้องเจ๊ยาก็มาขายผลไม้เนาะ
จ้าเบิดแล้ว
เบิดแตะบ่จ้ามื้อนี้
เบิดแล้ว
โอ้
โอ้ ขายดีแล้วขาย
อันเห็นข่าว
ตอนแรกว่าจะเข้าไปหาในบ้านนะครับนี่
เออ เห็นข่าวว่า อันปู่คำพองแปดแปดน้ำบอกนางรำไปสอเจยาก็นะว่าซั่น
เออ
พา FC ตามฮอดตลาดเมืองทองเนาะค่ะเนาะส่วนแม่ปันนี่บ่สบายบ่ค่ะช่วงนี้
อั่นเลาบ่สบาย
โอ้ก็เลย
แต่ว่า อั่น
เนาะให้เลขบ่
อั่น ตอนนี้เลาให้มาหนึ่ง
งวดนี้มาหนึ่ง
หนึ่งคัน
หนึ่งจั่งใดคือเฮ็ดจั่งซั้น
หนึ่ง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 
หนึ่งหนึ่งจั่งซี้เอาเฮ็ดค้างไว้แหน่เจ้
เออหนึ่งหนึ่งจั่งซี้
7 น่ะ
ไม่
เอ็งคือเฮ็ดจั่งซั้นเนาะ
1 1 ล่าง
เออ
โอ
เฮ็ดบ่ทันเอาเอาอีก้ แหน่เอาอีกแหน่แล้วก็หนึ่งอีกแหน่
เลขหนึ่ง เลขหนึ่ง
อ๋อเลข 1
เออแล้วก็ซี้ลงเอาคือเป็นจั่งซั้นเนาะ
1 ล่างไง
เนาะ
เออ
มาล่างบ่เจ็ดหนึ่งบ่
เลาว่าจั่งซั้นเดะ 71 เด้อ แต่ แต่
71
ฮะ
แต่เลามักส่วนตัวเลาก็คือ 71 อัน
71
แม่ปัน
นี้ยายยายบอกมาแล้วคือมัก
แม่ปันใช่ไหมครับนี่?
อ
แม่น
ื
แม่น
ม
แต่ปู่คำพองนี่ต้องให้พี่ญาเป็นคนตามให้เนาะ
เดี๋ยวสิตามให้จ้า
จ้า
ครับส่วนเลข
เอาเอาแม่ปันนำแหน่เจ็ดหนึ่งบ่เรามัก
แม่น
อืม
สิไปหายายอยู่แต่เราอันแข็งแรงก่อนเดี๋ยวจะค่อยคลิปหน้าเนาะเจ็ดหนึ่งเนาะ
อา
อืม
แต่เนาะมันสิปนกันเอา
อืมเออ แม่น
ท้ายคลิปขอยกอีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ เอาแคปไว้นะคะ FC เป็นแนวทางใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางอาจจะมีเข้ามีหลุดเนาะแต่หลายสำนักหลายอาจารย์ชมเพื่อความบันเทิงเด้อค่ะเด้อค่ะสำหรับผู้ใดชอบหยิบลอตเตอรี่หรือว่าอยากตามเลข ปู่คำพองไปเขาฝันนางรำให้พิมพ์ล่อไว้ใต้คลิปเด้อค่ะเด้อถ้า FC ล่อหลายคนก็สิตามให้ด่วนๆนะจ้าเมื่อนี้ขอบคุณเจ๊ยามากๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะเจอเจย่าอุดหนุนได้นะคะ ตลาดเมืองทองนะคะเพิ่นขายผลไม้ขอบคุณเจย่าด้วยค่ะ เด้อค่ะ ยกป้ายให้
ขอบคุณค่ะ
สิได้ติดตามเจย่าแล้วบัดนี้เนาะ.